สวัสดีครับ ผมนายพยุงคุณทวี ประธานชุมชนคุณธรรมหมู่บ้านหนองกา กิจกรรมของทางหมู่บ้าน นะครับ ก็มีกิจกรรมเรื่องของ โครงการบวรออนทัวร์ ตามศาสตร์พระราชานะครับ ชุมชนบ้านหนองกา ซึ่งก็มี ฐานเรียนรู้ ของหมู่บ้าน มีหลายศูนย์ด้วยกันนะครับ ศูนย์แรก ก็เป็นกลุ่มไม้ฝาดดอกหญ้านะครับ ซึ่งก็มีสมาชิกได้ดำเนินการอยู่นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ อีกศูนย์หนึ่งนะครับ การทำไม้ฝาดดอกหญ้าก็มีการนำขายหรือส่งออกแต่ละสถานที่หมู่บ้านใกล้เคียงก็มาซื้อนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็เป็นผลดีแก่กับพี่น้องนะครับ ในหมู่บ้านได้มีรายได้เข้าสู่หมู่บ้านนะครับ ฐานต่อไปก็เป็นผลไม้แปรรูปผลไม้กวนต่างๆ ก็มีสับปะรดกวนมะขามกวนนะครับ กล้วยกวน และขนุนกวน และก็ลูกอมโบราณในฐานเรียนรู้ของกลุ่มแม่บ้าน ซึ่งก็ได้จัดตั้งมาหลายปีด้วยกัน แล้วก็มีเกี่ยวกับการส่งออกของหมู่บ้านครับก็มีรายได้จากบริษัทหลายสถานที่ก็มา ซึ่งก็มีรายได้ของกลุ่มผลไม้แปรรูปนะครับ ในส่วนต่างๆ หรือนอกสถานที่ ก็ที่มาดูงานนะครับของหมู่บ้านก็เป็นการขายได้ดีอีกนะครับ มีคณะศึกษาดูงานมาดูงาน ก็พอกระจายรายได้ให้กับชุมชนอีกเช่นกันนะครับ ฐานนี้ก็เป็นฐานสำคัญ ฐานต่อไปก็เป็นฐานโคนม นะครับ ซึ่งก็เป็นอาชีพของพ่อหลวงที่ได้ดำเนินการมาในหมู่บ้านหนองกาก็มีฐานเรียนรู้โคนมนี้ก็มีสมาชิก สิบสาม ครัวเรือนด้วยกันนะครับ ในแต่ละวันนี้ก็รายได้ของนมก็ประมาณสามตัน ก็ท่านที่สนใจก็มาเรียนรู้ได้นะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้โคนมนะครับ และฐาน ต่อไปก็เป็นฐาน ของ เศรษฐกิจพอเพียงของนายสมานทิพเนตรนะครับ ก็มีการปลูกผักต่างๆนะครับ ปลูกต้นมะม่วงมะนาวปลูกพริกข่าตะไคร้คือทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีการจะทำในเรื่องของการตอนกิ่งมะม่วง นะครับ กิ่งมะนาวในพื้นที่นะครับ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยช่ายที่สำคัญในหมู่บ้านก็มีการกระจายรายได้ มีพ่อค้าคนกลางได้มารับนะครับ ถึงที่บ้านก็เป็นผลดีกับเกษตรกร ฐานต่อไปก็เป็นศูนย์เรียนรู้ไม้ฝาดทางมะพร้าว ซึ่งกลุ่มนี้ก็สำคัญนะครับ การได้นำทางมะพร้าวที่แห้งนะครับ มาเหลาเป็นไม้ฝาดครับ คือขั้นตอนหลายอย่าง ก็เกษตรกรที่ทำอยู่นี้ก็มีรายได้พอสมควรนะครับ เดือนหนึ่งขาย สามพัน ถึง ห้าพัน อันนะครับ ต่อเดือนก็รายได้ในแต่เดือนก็ประมาณ สี่ห้าหมื่น ก็เป็นฐานสำคัญใน หมู่บ้านก็มีการเรียนรู้มีหลายคณะนะครับที่มาดูงานในฐานนี้นะครับซึ่งก็ต้องขอเชิญเรียนเชิญนะครับต่างจังหวัดหรือสถานที่ใกล้เคียงที่จะมาเรียนรู้ฐานต่างๆในหมู่บ้านก็ยังมีอีกหลากหลายหลายท่านด้วยกันนะครับนั่นก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ต่างจังหวัดจะมาดูงานเรื่องของศูนย์ฐานเรียนรู้ใน ชุมชนบ้านหนองกาก็ขอ เรียนเชิญได้ทุกสถานที่ตอนนี้ก็มี การรับคณะดูงานอยู่ตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง วัฒนธรรมจังหวัดนะครับได้ มาแนะนำโครงการและต่อยอดศาสตร์พระราชานะครับเป็นพลังบวรต่อไปครับ